ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ 10 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง จงถือครองมรดกของคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โอบาดีย์บทที่ 1 ข้อที่ 17 แต่จะมีคนลี้ภัยในภูเขาศิโยน และที่นั้นจะบริสุทธิ์ และพงศ์พันธุ์ของยาโคบจะได้ครอบครอง ดินแดนอันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา พี่น้องคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสผ่านโมเสสเกี่ยวกับโยชูวาและคาเลบว่า แผ่นดินที่เท้าของท่านได้เหยียบย่ำจะตกเป็นมรดกของท่าน ทั้งท่านและลูกหลานตลอดไป ใช่แล้ว คุณได้ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าอย่างแท้จริง โยชูวาบทที่ 14 ข้อที่ 9 ฉบับ MSG องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับคาเลบอย่างเฉพาะเจาะจงว่า เฮโบรนจะเป็นของเจ้า แต่เฮโบรนมีพวกยักษ์ พวกอานาค ซึ่งอยู่ในเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมรอบ คาเลบไม่สะทกสะท้าน เขากล่าวยอมรับว่า เขาแข็งแกร่งพอที่จะยึดครองดินแดนได้เหมือนกับเมื่อ 45 ปีก่อน เมื่อเขาสอดแนมแผ่นดินนั้น ช่างสร้างแรงบันดาลใจจริงๆ คาเลบแปลงมรดกให้เป็นกรรมสิทธิ์ เขาได้ยึดครองเมืองเฮโบรน และกลายเป็นที่ดินของเขาและครอบครัว จนถึงทุกวันนี้ โยชูวาบทที่ 14 ข้อที่ 13 ถึง 14 การมีมรดกเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การมีไว้ในครอบครองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มรดกสามารถจัดสรรให้แก่คุณได้ แต่พวกยักษ์อาจพยายามขัดขวางไม่ให้คุณครอบครองมัน แต่คุณควรยืนหยัดในความเชื่อและเป่าประกาศว่า ในพระนามของพระเยซู ฉันถือครองทุกสิ่งที่เป็นของฉันในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงทำให้คุณมีคุณสมบัติ และทำให้คุณเหมาะสมที่จะเป็นผู้ร่วมส่วนในมรดกที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของธรรมิกชน ในความสว่าง มีมรดกสำหรับคุณ โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 12 อย่าให้สิ่งใดมาหลอกคุณจากสิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้า ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระคำของพระเจ้าในปากของคุณ จงครอบครองทุกสิ่งที่เป็นของคุณในพระคริสต์อย่างเต็มที่ โดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ ขณะที่คุณศึกษาและใคร่ครวญพระคำ ไม่เพียงแต่คุณจะค้นพบมรดกของคุณในพระคริสต์เท่านั้น แต่คุณยังจะเริ่มมีความสัมพันธ์ และเพลิดเพลินกับทุกสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้คุณ มรดกเป็นของคุณแล้ว แต่ผ่านทางความรู้ในพระคำของพระเจ้า และถ้อยคำที่เปี่ยมไปด้วยความเชื่อของคุณ คุณได้ถือครอง ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทำให้ข้าพระองค์เป็นผู้ร่วมส่วน ในมรดกที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของธรรมิกชน ในความสว่าง ความเข้าใจของข้าพระองค์ กระจ่างขึ้นในวันนี้ เพื่อรู้ถึงความหวังแห่งการทรงเรียกของพระองค์ และความมั่งคั่งแห่งพระสิริของมรดกของพระองค์ ที่มีต่อข้าพระองค์ในพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า การมีมรดกเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การมีไว้ในครอบครองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ และมีมรดกสำหรับคุณ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงทำให้คุณมีคุณสมบัติ และทำให้คุณเหมาะสมที่จะเป็นผู้ร่วมส่วนในมรดกที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของธรรมิกชน ในความสว่างค่ะ ดังนั้นอย่าให้สิ่งใดมาหลอกคุณจากสิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้า ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระคำของพระเจ้าในปากของคุณนะคะ จงครอบครองทุกสิ่งที่เป็นของคุณในพระคริสต์อย่างเต็มที่ โดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ ที่เปลี่ยนไปด้วยความเชื่อของคุณในพระคริสต์นะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์